แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว อีแวน เฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งของไบรตันมาร่วมทีม หลังจากทีมปีศาจแดงเพิ่งเซ็นสัญญากับโจชัวเซิร์กเซ่จากโบโลญญาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก หลังจากการอำลาทีมของอองโทนี่ มักซิยาน อย่างไรก็ตาม อาการบาดเจ็บของรัสมุด ฮอยลุน ซึ่งจะต้องพักรักษาตัวนานถึง 6 สัปดาห์ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเสริมทัพเพิ่มเติมในตำแหน่งกองหน้า เพื่อรับมือกับปัญหาการขาดแคลนผู้เล่นในแดนหน้า ตามรายงานจากเดลี่สตาร์สื่อแทบลอยของอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอ 50 ล้านปอนด์สำหรับเฟอร์กูสันดาวเตะวัย 19 ปี ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วเขาจะทำได้เพียง 6 ประตูจากการลงเล่น 27 นัดในลีกก็ตาม นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อคว้าตัวมัตไทเดอลิกและนูแซ่มาสราอุย จากบาเยิร์นมิวนิกและยังคาดว่าจะเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางอีกด้วย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า